บอสบุ๊ค วรากรคว้าตัวทีพิบูรณ์ชนถ่าย Portrait แบรนด์กันแดดส้มเผยอยากให้โอกาสหลังโดนแคนเซิลงาน เรียกได้ว่าเป็น CEO หนุ่มไฟแรงค่ะสำหรับบอสบุ๊ค วรากรศักดิ์สถาพรค่ะ CEO Orange Thailand ค่ะแบรนด์กันแดดส้มซากุระล่าสุดค่ะบอสบุ๊คค่ะได้คว้าตัวหนุ่มทีพิบูรณ์ชนนักแสดงตัวประกอบอิสระถ่ายแบบ Portrait ค่ะในคอนเซปต์หนุ่มตี๋ต้อนรับเทศกาลตรุษจีนที่กำลังจะมาถึง โดยหลังจากที่หนุ่มทีค่ะได้เข้าไปคอมเมนต์กลางอินสตาแกรมของดีเจชื่อดัง โดยเจ้าตัวค่ะได้ตัดพ้อค่ะว่าตนเองต้องลำบากถูกแคนเซิลงานไม่มีเงินแม้กระทั่งจะซื้อข้าวกินค่ะเพราะผลจากการจัดงานปาร์ตี้ของดีเจชื่อดังค่ะจนเกิดเป็นกระแสในโลกโซเชียลทำให้บอสบุ๊คค่ะอยากหยิบยื่นมอบโอกาสให้หนุ่มทีด้วยการติดต่อให้มาถ่ายแบบคู่ผลิตภัณฑ์แบรนด์กันแดดส้มโดยบอสบุ๊คค่ะยังบอกอีกด้วยล่ะค่ะว่าตนเองเคยผ่านจุดที่ยากลำบากมาก่อนเลยอยากจะช่วยเท่าที่สามารถช่วยได้ซึ่งการร่วมงานกับหนุ่มทีในครั้งนี้ค่ะบอสบุ๊คก็รู้สึกแฮปปี้ค่ะส่วนหนุ่มทีก็ดีใจค่ะที่มีคนหยิบยื่นโอกาสให้แม้จะเป็นการถ่ายแบบครั้งแรกก็ตามค่ะและขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ตนเองสู้ชีวิตต่อไปค่ะ
ก็คือว่าเห็นน้องเขาไม่มีงานนะครับ ก็เลยอยากให้โอกาสครับ เพราะว่ากันแดดส้มเนี่ยอยากจะบอกว่า ก็รวมเน็ตไอดอลหลายหลายชีวิตแล้วนะครับ ตั้งแต่มีมาและอันนี้ก็เข้าปีที่ 5 พอดีครับ แล้วก็ตั้งแต่ประเดิมต้นปีเข้าใจว่าสังคมไทยตอนนี้คือเศรษฐกิจแย่นะครับ แต่กันแดดส้มก็ยังไปได้อยู่บุ๊กก็เลยอยากชวนน้องมาถ่ายแบบ แล้วก็ตรงตามคอนเซปต์ด้วยเพราะว่าหน้าน้องเขาตี๋ครับ เข้ากับตรุษจีนพอดี
ต้องขอขอบคุณ พี่บอสบุ๊กมากๆนะครับที่
ครับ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 
ให้โอกาสผมครับ
ครับผมกันแดดส้มนะครับ ส่วนมากจะเป็นผู้หญิงใช้นะครับ แต่วันนี้นะครับ ผู้ชายก็ใช้ได้ครับ อยากจะบอกว่ากันแดดส้มเป็นกันแดดที่สามารถใช้ได้ทุกสภาพผิว ไม่ว่าผู้หญิงกับผู้ชายก็สามารถใช้ได้ครับ ครับ แล้วก็ได้ดึงคอนเซปต์ให้ผู้ชายนะครับ ยังไงก็ฝากอุดหนุนกันแดดส้มด้วยแล้วกันครับ ส่วนตัวแล้วโควิดเนี่ยก็คือไม่ได้รับผลกระทบอะไรมากมายเท่าไหร่เพราะว่า เครื่องสำอางนะครับ ต่อให้จะเป็นอะไรก็ช่างทุกคนเขารักสวยรักงามอะครับ ก็ยังขายได้ตลอดเรื่อยๆครับ ก็ให้น้องเขาแบบ อยากให้น้องเขามีงานอ่ะพี่พูดง่ายๆเพราะว่าบุ๊คเข้าใจบุ๊คเคยเป็นคนที่ ยังไงอ่ะ เคยไม่มีงานมาก่อน เคยเป็นคนลำบากมาก่อน แล้ววันนี้เราเห็นน้องเขาลำบากช่วยได้ก็เท่าที่ช่วยอะครับ ก็อยากให้น้องเขา ยังไงก็อยากให้น้องเขามีงานนะครับพูดง่าย
คือไม่ค่อยได้มีโอกาสถ่ายครับพี่
ๆ ก็กันแดดส้มเข้าปีที่ 5 แล้วนะครับ ยังไงก็ ที่สำคัญเนี่ยราคาไม่แพง แล้วก็ถ้าเกิดว่าบุ๊กช่วยอะไรได้ ก็อยากจะช่วยเท่าที่ช่วยได้เท่านั้นนะครับ คือยังไงอะอย่างน้องบุ๊กเห็นเขาเป็นคนตั้งใจทำงาน แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาเป็นคนที่เลี้ยงครอบครัวเหมือนบุ๊กก็ต้องทำงานหาเงินเลี้ยงครอบครัว เข้าใจคำว่าวิกฤต แล้วก็เข้าใจคำว่าการที่ตกงานมันเป็นยังไง การที่ไม่มีเงินมันเป็นยังไง มันรู้สึกแย่นะครับ สภาพจิตใจวันนี้ก็คืออยากมาช่วยเหลือน้องเขาครับ เราเป็นค้าขายออนไลน์อยู่แล้วบุ๊กก็เลื่อน Facebook ดูเจอในช่องข่าวสดนะครับ เห็นน้องเขาให้สัมภาษณ์ก็คือต้องการที่อยากติดต่ออยากรู้จักเลย เพราะว่า บุ๊กเข้าใจครับว่าการไม่มีเงินมันเป็นยังไงอ่ะมันรู้สึกลำบากจริงๆอะครับก็บุ๊กเป็นคนที่สบายง่ายๆอยู่แล้วนะครับก็ให้น้องเขามาถ่ายรูปแล้วก็เดี๋ยวภาพตรงนี้ก็จะไปเป็น ad โฆษณาของแบรนด์กันแดดส้มด้วยครับก็เดือนหน้านะครับมีนาคมนะครับจะพาตัวแทนไปเที่ยวกระบี่นะครับเพียงเปิดบิลเพียง200กระปุกตรงนี้แบรนด์ของบุ๊กเติบโตได้เพราะว่าพาตัวแทนไปเที่ยวต่างประเทศแล้วคราวนี้ประเทศมันปิดตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็เลยจะพาไปเที่ยวแต่ในประเทศครับตอนนี้กันแดดส้มเนี่ยคือมีตามร้านเครื่องสำอางทั่วประเทศเลยนะครับตอนนี้แล้วก็ช่องทางที่ของแท้ก็คือตัวแทนจะแท้ที่สุดเพราะว่าบุ๊กเคยโดนก๊อปของปลอมมาเมื่อปีที่แล้วครับ
ขอขอบคุณพี่บอสบุ๊กมากๆนะครับที่ให้โอกาสผมตรงนี้
ครับ ครับ
ครับ